สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์อนุพงษ์ เลาหะภูลรังสีภาควิชาออร์โธปิดิกส์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะมาสาธิตวิธีการใส่เฝือก Short Arm Cast และการตัดเฝือก ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอแนะนำอุปกรณ์ที่เราจะใช้ซึ่งมีดังนี้ อันแรกนะครับ เราจะใช้จะเป็นแอลกอฮอล์และสำลีเอาไว้ทำความสะอาดแขนของผู้ป่วยก่อนที่เราจะใส่ ถัดมานะครับจะเป็นสำลีรองเฝือกนะครับสำลีรองเฝือกจะมีหลายขนาดนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดแขนของผู้ป่วยนะครับ ถัดมาจะเป็นเฝือกสำหรับ Short Arm Cast เราจะเลือกใช้เฝือก สี่ นิ้ว หลังจากใส่เฝือกแล้วนะฮะอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เราอาจจะเป็นต้องใช้คือ cast bender นะครับเอาไว้ใช้ดัดขอบเฝือกที่อาจจะไม่เหมาะสมนะอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เราไม่ได้แสดงในณตรงนี้นะครับ ก็คือถังใส่น้ำนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ใช้ถังทรงสูงเพื่อให้สะดวกในการจุ่มเฝือกนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดเฝือกนะครับ ที่สำคัญก็คือเครื่องตัดเฝือก อันนี้นะครับ เครื่องตัดเฝือกนะถัดมาก็คือ spreader นะครับ spreader และอีกอันหนึ่งคือกรรไกรตัดเฝือกหลังจากที่เราทำการ reduction เสร็จเรียบร้อย เราจะเริ่มทำความสะอาดแขนของผู้ป่วยเพื่อเตรียมใส่เฝือก เราจะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ในการเช็ดทำความสะอาด พันสำลีรองเฝือก เราจะพันสำลีรองเฝือกให้มีความหนาประมาณ สาม ชั้นเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เฝือกไปกดตำแหน่งปุ่มกระดูกต่างๆส่วนปลายบนจะพันทับสองชั้น ดึงสำลีส่วนเกินออกนะครับ เพื่อให้สำลีเรียบ จับเฝือกในลักษณะที่หงายขึ้น และใช้มือซ้ายจับชายเฝือกไว้ นำเฝือกจุ่มลงในน้ำในแนวตั้ง รอจนฟองอากาศหมด แล้วนำเฝือกขึ้นมา บีบเล็กน้อยเพื่อไล่น้ำออก เริ่มพันเฝือกตรงข้อมือก่อนนะครับ แล้วพันไปทางปลายมือ ตรงช่วงระหว่างนิ้วชี้ นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้จะจีบเฝือกให้เล็กลง พันเฝือกทับซ้อนกันให้มีความหนาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ สามถึงสี่ ชั้น พันเฝือกไปจนหมดม้วนถึงส่วน proximal ของถึงขอบสำลีที่พันไว้ เก็บขอบเว็บบิลให้เรียบร้อย ทำการลูบเฝือกให้เรียบเพื่อไล่ฟองอากาศออกจะทำให้เฝือกแข็งแรงขึ้น ขณะเดียวกันก็จะมีการทำ T-point fixation เพื่อป้องกันไม่ให้ fracture มีการเลื่อน เช็ดทำความสะอาดเศษปูนที่ติดอยู่ตามผิวหนังของผู้ป่วยโดยการปัดออกเพื่อป้องกันไม่ให้เศษปูนไหลเข้าไปในเฝือก ในระหว่างที่อยู่ในเฝือก ควรแนะนำให้ผู้ป่วยทำ Six Pack Exercise เพื่อป้องกันการติดแข็งของข้อนิ้วมือ ท่าที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เตรียมเครื่องตัดเฝือก ใบเลื่อยของเครื่องตัดเฝือกจะทำงานในลักษณะของการสั่น ดังนั้นเมื่อใบเลื่อยไปสัมผัสผิวหนังของคนไข้จะไม่บาดเข้าไปในผิวหนังของคนไข้ เปิดเครื่องตัดเฝือกนะครับ แล้วกดลงไปบนเฝือก ถ้าการตัดเฝือกตัดได้ขาดออกจากกันโดยสมบูรณ์ จะมีการขยับของขอบเฝือกเมื่อทำการกดขอบ ใช้ spreader ถ่างเฝือกออก สอดกรรไกรปลายทู่เพื่อตัดสำลีรองเฝือก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใส่และการตัด Short Arm Cast ผมหวังว่าการสาธิตนี้จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาที่จะใช้ฝึกปฏิบัติเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยในอนาคตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ